ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดไอ้ไข่ วัดเจดีย์ วัด
วัดอีกแล้วเหรอ ไปนะ
ไก่ฟ้านำโชค ขายของอีกแล้ว ช้างสายเฮงแดนใต้
มันเวลาเราดึงแรงๆมันจะหลุดเพราะอะไร
มันมีตัวล็อกไงลูก เราก็ไม่ควรดึงเล่นไงคะ
ดึงเดี๋ยวมันพังไปเรื่อย
เดี๋ยวมันพังนะลูก โอ้ ดูสิ มีไก่อยู่ข้างทางเต็มเลย โอ้ มีโดเรมอนด้วย มีกัปตันอเมริกาด้วย อ้าว เราต้องดูข้างทางไงลูก เออ ตรงนี้เป็นถนน เป็นถนนวิ่งสบาย ถนนกว้าง ไปทำบุญไงคะ
ไม่ไปวัดอีกแล้วเหรอ
นี่เป็นวัดสำหรับเด็กเลยนะ
เราไปวัดแค่วัดเดียวก็พอแล้ว ไม่อยากรดน้ำ
ไม่ วันนี้ไม่ต้อง
รดน้ำ
ตรงนี้ไม่ต้องรดน้ำ
ไม่ต้องรดน้ำ
ทำไมต้องไปแต่
นี่เป็นวัดสำหรับเด็ก
ทำไมต้องไปส่งหมอ
เอาไปดู ไปดู ไปดู แล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
อยากไปแค่วัดเดียว ทำไมวัดแค่วัดเดียวไม่ต้องไปสองวัดตลอด
เพราะเราตั้งใจไงลูก เราไม่ได้มาที่นี่บ่อยๆ อ้าว ไก่อีกแล้วค่ะ โอ้ นี่สองตัว ข้างหน้าอีกสองตัว สามตัวเลยตรงนี้ อ้าว ตรงนี้ก็ไก่อีก เออ แปลก
เดี๋ยว
นี่ก็ไกลอีก
ถึงยังเนี่ย
ใกล้ละอีก4 โล อ้าว ยังไงวะ เอ้า
อะไร
เหมือน แป๊บนึง เหมือนจะหลุด เหมือน GPS หลุด
ก็เนี่ยเอาไป ก็ตรงไป
ถูกแล้ว มันกลายเป็นเหมือนอ้อม 5.3 โล ทั้งที่เมื่อกี้มันบอกมันจะถึง อะไรวะ นี่อะไรตลาดเหรอ
อืม
ไม่อยากไปวัดอีกวัดหนึ่ง
นนเงียบ
นิ่ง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 
ไม่อยากไป ไปวัดเดียวก็พอแล้วไหม ไปทั้งสองวัด
เลี้ยวขวาตรงนี้ปะ หรือปะหรือยังไม่ถึง
ไม่ถึง
ทำไมต้องไปได้สองวะ อะไร
ก็บอกว่าไปทำบุญไงลูก
ก็ไปวัดเดียวก็พอแล้ว
จะได้เรียนเก่ง
นนนนน
นอน จะได้เรียนหนังสือเก่งๆไง
อะไร
จะได้มีตังค์เยอะๆ
มันไม่ใช่การเรียน
จะได้มี
เงียบเงียบ
ขอพรจะได้มีตังค์เยอะ
การเรียนเหรอเนี่ย
ๆอะไรนะ
ไปวัดไม่มีอะไรเรียนมากทำไมถึงจะเก่ง
ไม่รู้ บ่นอย่างนี้แล้วไม่รู้
ไปวัดไม่มีอะไรให้เรียนแล้วจะเก่งขึ้นได้ยังไง
อืม แต่เมื่อกี้อยู่ดีๆป้ายก็หายไปเลยนะ มีขายของขายของแล้วก็ป้ายหายไปเลย ตรงนี้ปะ
เลี้ยวเลี้ยวเนี่ย
วันหลังไปแต่ตั้งสองวัดไม่วันก็ไปแค่วัดเดียว
มันเป็นคนขี้บ่นอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
เราก็ต้องไปวัดคนเดียว ไปสองวัดเราก็ทำบุญตั้งสองครั้ง มันขี้เกียจ
อ้าว รถกู้ชีพ
ก็บอกว่าไม่อยากไปวัด ไปทำไมเนี่ยว่าไปเช็คอินแล้วก็ไม่ต้อง เพราะว่าเราก็ไปวัดแล้วทำไมต้องไป อันนั้นก็ทำบุญเสร็จแล้วก็มาทำให้มัน ไปโรงแรมเพิ่มอ่ะ
นี้หรือเปล่า
งั้นต่อไปแวะเซเว่นวันละครั้ง
ก็ไม่ต้องแวะ อย่าเพิ่งไป บังคับเขา ดูทางขับรถไป
ไม่อยากไปอยู่วัด
นนท์ครับนั่งนิ่งๆก่อนได้ไหมลูก
นิ่งๆใจเย็น
มาถูกทางเปล่าวะนี่
ๆน่าจะทางนั้นตรงไปมั้ง
ทำไมมัน
ไม่ใช่ทางนี้
เออหนูว่ามันไม่ใช่ทางนี้นี่มันทาง
แล้วทำไมต้องเอาลงหลุมมันใหญ่ด้วย
บ่แบบเดี๋ยว
มันตัดน่าจะตัดเลย
มันตัดกันไปแหละแต่ว่าทางไงเมื่อกี้นี้เขาหลงแล้วเขาแลนลงมา แต่เมื่อกี้นุกเบิ่ง GPS ก็คือจังมันให้ตรงไป แต่พอหลุดลงมาแล้วก็ลงมากลายเป็นเส้นแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
หนูไปโรงแรมเลย
นนท์ครับลูกอยู่เฉยๆก่อนได้ไหมตอนนี้กำลังหลงทางโรงแรมยังไม่ได้จอง
โรงแรมยังไม่ได้จอง
เนี่ยเนี่ย
ทางบ่ดีเลยบัด
เออทางบตีเลยบัดนี้
เอาไว้แล้ว
โอ้ยเงียบๆก่อนได้ไหมลูก
วัดมันเยอะ
เงียบๆได้ไหมดูทางดูทาง
เออ
วัดสองวัดมันเยอะเกิน
ไปหลงทางตอนนี้
อะไรก็ต้องไปวัดน่ะ ไปวัดตั้งสองวัดปกติแต่ไปแค่วัดเดียวไม่ใช่หรอ
อ่ะเงียบเงียบลูกเงียบเงียบนั่งสมาธินั่งอะไรไปก่อนนั่งเงียบเงียบเล่นอะไรไปก่อนก็เล่นไป
โรงแรมโรงแรม
วันนี้เราคุยกันยังไงกันตอนเช้านนท์ ตอนเช้าเราคุยกันว่ายังไงวันนี้ให้ใจเย็นๆนิ่งๆใช่ไหม
อะไรก็ต้องสองวัดอ่ะ
โอ้ยเงียบเงียบก่อนได้ไหมขอใช้สมาธิหน่อยเห็นไหมว่าเนี่ยมันหลงทาง โอ้ย
ทีนี้
ดู GPS หน่อยดิมันก็ไปเรื่อยๆอีกกิโล
ก็นี่ไงเออ อีก 1.6 โล
ใกล้ถึงแล้ว
อะไรก็ต้อง
อันนี้เหมือนวิ่งเข้าป่าเข้าสวนเขาเลย
ใกล้ถึงอะไร
โอ้ย
เออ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 เห็นไหม เออ
<laughs> เด็กหญิงแอนนาจนตกใจเตือน <laughs> เฮ้ยบทว่า ตกใจเหรอลูก
ไม่จังเลย ถ้าเสียงดังไม่ยิ่งตกใจมาก
นี่ไง ไก่ไก่
นอนนี่เลยไม่บ้านสวน ใจเดี๋ยวเลี้ยวนี่เลี้ยวนี่
อืม ใช่เหรอ
ดูป้ายดิ
ไหนวะ
ก็มันเลี้ยวงั้นเลี้ยวทางนี้ไง เอางั้น search ใหม่อ่ะ
เอา
search ใหม่เผื่อพี่ search ผิดเพราะเมื่อกี้ search ในไข่
ก็วัดเจดีย์ไอ้ไข่ถูกแล้ว อ่ะไป หลุดจากตรงนั้นแล้วหลงเลยเว้ย
อืม
เอาไปคนสุกรถมีหลายอยู่
แม่ไก่อีกแล้ว
ไม่ใช่วิ่งเข้าบ้านเขาใช่ไหม เห็นล่ะ ข้างหน้า
ระวังรถมาอย่าเพิ่งไป
หลบหลบอีกหน่อย
ได้อยู่ได้อยู่ แมน <laughs> ซ้ำเป็นทางลัดสวน
ทาง
เออ
ตรงไปตรงไป
เออจับ GPS มาหลังวัดเหรอ แยกนั้นแหละแยกนั้นตอนแรกจะ เออ
หลังวัด
<laughs>
อ่ะถึงสักที
เข้าไปเขียนหนู
อืม อืม คือมีเวทีใหญ่แต่ว่า คิดว่าไปจอดตรงไหนดี
รถเขาจอดกันตรงไหนตรงนั้นแหละ
แถวนี้ก็มีคนจอด แถวนี้แหละเนาะแม่เนาะ
ขับอ้อมไปทีหนึ่งดูไหมล่ะ
หรือเอออ่ะเดี๋ยวขับอ้อมไปดูหน่อย
แม่ดูไก่สิ
อะไรสิ
แม่ไก่ หรือเปล่า
นี่ดู
นี่ดูดูดู
โอ้ย
ไก่เยอะมากเลย
ปาด โอ
ที่จอด้รถข้างหน้าเลย
โอ้ยเบิ่งติล่ะ
ตุ๊กตา
นี่ที่จุดประทัด
ไอ้มุ้ยไปก้น
เออ
แม่มีสนามเด็กเล่นด้วยแต่เราไม่เล่นหรอก
เอาตรงไปเขาไม่เข้าได้
น่าจะเข้าได้อยู่มั้ง
เออ
ซอยเย็นๆ
อ๋อมีสระโอ้ ทับอะไรมินิด้วย
อันนี้จอดตรงกันเลยจอดได้
เนาะ
นี่คือจอดอะไรก็ผมไม่รู้ จอดตรงนี้เลย
เออเอา
ไปยืนกลัวจะ
อย่าไปถอยชนไก่นะ
เออ
ข้างนี้ไปยืนกลัวเนี่ยไม่คนกลัวมันรู้เนี่ย
ทั้งไหนทั้งผุนบ่ เอา
เขาเจาะเลย
มีคน
เอาแมนบอก
อืม
ไปได้ไหมด้วย
เออ
โอ้ทั้งนั้นเออเออเอาเอาเดี๋ยว
เออ
โอ้มีสไปเดอร์แมนด้วยว่าไข่ชอบเล่น
อ้อมไปเดี๋ยวอ้อมไป เออเอาเอา
อ้อมได้อะ
น่าจะได้อยู่นะหรือไม่ได้ น่าจะได้อยู่เพราะว่ามันน่าจะเป็นแบบ
อืม
มันน่าจะวนหากันได้อยู่เอาไม่ได้เว้ย เอาไม่เป็นไรงั้นจอดตรงนี้แหละ
อืม
เอาใกล้ๆเลยเอา
มีไก่ทุกจุด
เออ
ตรงนี้ก็มีไก่
อืมอืม
อ่ะไปทุกคน
ลองล่ะ
อ่ะอ่ะ ไปไป